ขอบคุณนะ
นั่งกับไปลบปากก่อน
แล้วทำไมสองคนนี้มีแค่สองคนนี้
ก็บอกแล้วเนทลบทำไม
พี่ปอพี่ปอไปนั่งคู่ขนาบเลยพี่ปอไปนั่งขนาบ เออไม่ไม่ให้พี่ปอแล้วนั่งกับพี่ไก่พี่ไก่อย่ายอมพี่ปอทำแบบนี้พี่ไก่อย่ายอมเร็ว
พี่ไก่ลงไปนั่งข้างล่าง ถอยหลังนะ
โอ้ยจริงเหรอเมื่อกี้
โอเคไหมคะ เดี๋ยวนะคะ มันทำไมไม่นั่งตรงนี้ตรงนี้มันขาดไป
มันว่างมันว่าง
มันไม่สมดุลน่ะ มันหนักข้างล่างไม่ใช่ ขอโทษขอโทษหนึ่งสองสาม
เราไม่ชอบเหมือนใคร
ปอบางน้องไปเลย ขึ้นไปเลยบางน้อง
ไปเลยไม่
แค่ปากก็กินขาดแล้วสี
พอเดี๋ยวฉันไปถ่ายข้างก็ได้ เออจำไม่เลยนะพวกนี้ โอ้โหลงไปนั่งนี่ได้ feel พอดีเลยเนาะหนึ่งสองสามขอกล้องนี่นะนะ
หนึ่ง
สอง
ตอนนี้นะคะ
สวยอะ
หนึ่งสอง มองกล้อง หนึ่งสอง
อาเย่หน่อยเร็ว
พอยัง เอาเอาอะไรอีกบอกมา
ขอถ่ายขอถ่ายน้อง
อันนี้หนักเลยชัดเจนเลยเหรอชัดเจนโอเค โอ้ยปากเก๊กตั้งนาน
อันนี้เป็นเรียมหรือเปล่าในทรงผม